สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องข่าว Channel นะครับ วันนี้เรามาตามประเด็นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในความสนใจของหลายคนนะครับ ก็คือเรื่องของ การชิงประธานคณะกรรมการแห่งประเทศไทยนะครับ คนใหม่ ซึ่งช่องของเรานั้นติดตามประเด็นนี้มาตลอดนะครับ ตอนนี้นะครับประเด็นนั้นได้เคลื่อนแล้วนะครับ เพราะว่าการเสนอชื่อเข้ามาชิงตำแหน่งของประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่นะครับ ไม่ได้เป็นชุดเดิมแล้วนะครับ ชุดเดิมนั้นก็จะมีชื่อของสามคนนะครับ ก็คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับ คุณกุลิศสมบัติศิริ อดีตปลัดกระทรวงพลังงานนะครับ แล้วก็ดรสุรพลนิติไกรพจน์ ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายมหาชนนะครับ แล้วก็เป็นอดีตอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนี้นะครับได้มีคู่ชิงคู่ใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ แต่ว่าชื่อทั้งสองชื่อนี้มาแรงเหลือเกินนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ในแวดวงการเงินการคลังนั้นให้ความเคารพนับถือนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้หนึ่งในสองคนนี้มาเป็นประธานบอร์ดนะครับ ก็คิดว่าจะได้รับการยอมรับจากจากทุกฝ่ายนะครับ ทั้งสองคนก็คือคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์นะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ อดีตเลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือดรวิรไทสันติประภพนะครับ หรือว่าดรก้อนะครับ อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนที่สิบแปด นะครับ ทั้งสองคนนั้นนะครับ ก็อยู่ในแวดวงของเศรษฐศาสตร์การเงินนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักในแวดวง ของการเงินการคลังนั้นมายาวนานนะครับ แล้วก็ได้เป็นคนหนึ่งนั้นเป็นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ อีกคนหนึ่งก็เป็น อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าย้อนให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งนะครับ ว่าข้อกฎหมายนะครับที่ว่ากันในเรื่องของการตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะครับ ก็จะกำหนดไว้เลยนะครับ ว่าส่วนที่หนึ่งนะครับในมาตราที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ว่าให้คณะกรรมการที่ ตั้งขึ้นนะครับ จะต้อง มีประธานหนึ่งคนนะครับ ซึ่งประธานนั้นน่ะหลังจากได้รับการคัดเลือกนะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับ จะต้องนำชื่อขึ้น กราบบังคมทูลนะครับ ขอพระราชทานกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะครับ ก็คือต้องเป็นตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเป็นประธานบอร์ดนะครับ ส่วนกรรมการคนอื่นนั้นผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นเซ็นชื่อให้สามารถทำงานได้เลยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันในส่วนนี้อยู่ นะครับ ทีนี้ เรามาดูกันนะครับว่าคุณสมบัตินะครับของคนที่จะเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะครับ ก็เขียนไว้ ในส่วนที่เป็นคุณสมบัติที่ ต้องระบุไว้นะครับ ก็คือตามข้อ สิบสี่ เนี่ยนะครับ ระบุไว้เลยว่าต้องมีสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็มีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับการ โปรดเกล้าให้เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการเป็นทำงานในด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ ด้านการเงินการธนาคาร ด้านกฎหมาย ด้านบัญชีหรือด้านอื่นๆนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ ส่วนคุณสมบัติที่เป็นข้อห้าม แปด ข้อนะครับ ก็อย่างที่เราได้รู้กันแล้วนะครับ โดยข้อสำคัญเลยนะครับ ก็คือว่าห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นระยะเวลา น้อยกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าจะทำตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็จะต้องพ้นจากตำแหน่งนั้นไปไปนานกว่านั้นนะครับ กว่า หนึ่ง ปีถึงถึงจะเป็นได้นะครับ แล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ที่ไร้ความสามารถหรือว่าขาดความสามารถเป็นคนที่เคยล้มละลายหรือว่าทุจริตนะครับ แล้วก็ จะต้องมีในเรื่องของความสุจริตนะครับ ก็คือว่าไม่เคยต้องโทษคำพิพากษา ให้เป็นคดีความในเรื่องของการที่จะมีการติดคุกหรือว่าโดนคดีทุจริตมาก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่เป็นข้อห้ามนะครับ ก็มีอยู่ แปด ข้อด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาเป็นแคนดิเดตของประธานบอร์ดนะครับ แล้วมีคุณสมบัติต้องห้ามอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถเป็นได้นะครับ ก็เราก็เห็นแล้วอย่างของกรณีของคุณกิติรัตน์นะครับ ที่ มีพฤติกรรมดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะ อันนี้คณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้ชี้ไว้นะครับ ว่าที่ตกคุณสมบัติก็เพราะว่าเรื่องนี้นะครับ นี้เรามาดูนะครับ ทีนี้อันนี้คือเดิมนะครับ ที่ผมเอ่ยไปตอนต้นของรายการนะครับ ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันก็คือว่าเดิมนั้นนะก็มีสามคนนี้นะครับ ก็คือคุณกิติรัตน์นะครับ คุณกุลิศ แล้วก็ ดอกเตอร์สุรพลนิติไกรพจน์นะครับ อันนี้เป็นสามคนเดิมนะที่เป็นแคนดิเดต คือตามกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเขียนไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ในการเสนอชื่อ กระทรวงการคลังนั้นสามารถเสนอชื่อได้หนึ่งคนนะครับ คนที่จะเป็นประธานบอร์ดนะครับ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเสนอชื่อได้สองคนนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งนะขึ้นมาคัดเลือก ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นคณะกรรมการชุดเดิมนะครับ ก็คือคณะกรรมการชุดที่มีคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นะครับ อดีตปลัดกระทรวงการคลังนั้นเป็นประธาน ทีนี้นะครับแคนดิเดตชิงประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่นะครับ บอกว่าทั้งสองคนนี้นะครับ อันนี้เป็นชื่อที่เสนอโดย ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แต่ว่าต้องดูนะครับว่าในส่วนของกระทรวงการคลังนั้นจะเสนอใครนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ แล้วก็คือมีกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีหลายบุคคลด้วยกันนะครับ ที่อาจจะถูกเสนอชื่อ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันมานะครับ ทีนี้เนี่ยที่น่าสนใจของกระทรวงการคลังก็คือว่าเวลาที่กระทรวงการคลังนั้นเสนอชื่อเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่นั้นฝ่ายการเมืองนั้นก็จะต้อง สกรีนดูด้วยนะครับ คือรัฐมนตรีว่าการจะเสนอ รัฐมนตรีว่าการเป็นคนที่จะต้องต้องเห็นรายชื่อดีด้วยนะครับ แม้ว่าตามกฎหมายนั้นจะให้ปลัดกระทรวงการคลังเป็นคนเสนอนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของว่าเอ๊ะคนนี้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองยังไงนะครับ แล้ว ส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่ผ่านมานั้นคนที่เสนอชื่อจากกระทรวงการคลังนั้นส่วนใหญ่จะได้ตำแหน่งด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า สมมุติว่าสองคนนี้นะครับ เสนอชื่อมาโดยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยให้มาลงชิงประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะครับ แต่ละคนนั้นมีโปรไฟล์มีประวัติยังไงบ้างนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ คนนี้นะถือว่าเป็นมือเก่าด้านเศรษฐกิจเลยนะครับ เพราะว่าในอดีตนั้นเป็นเลขาธิการสภาพัฒน์มานะครับ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ แล้วก็ ที่สุดนั้นเอ่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ คือคุณอาคมนะครับก็จบการศึกษาระดับมัธยมปลายนะครับ คือท่านนั้นเกิดที่ศรีสะเกษนะ แล้วก็เรียน <coughs> เป็นนักเรียนที่เรียนดีมากนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็เข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพนะครับ ก็มาเรียนที่อำนวยศิลป์นะครับ ที่แล้วก็จบเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ไปเรียนปริญญาโทเศรษฐศาสตร์นะครับ ที่ต่างประเทศที่มหาวิทยาลัยวิลเลียมเมสซาชูเซตส์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เข้ารับราชการที่สภาพัฒน์นะครับ ก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนเป็นเลขาธิการสภาพัฒน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็ตอนนั้นผมก็เริ่มทำข่าวใหม่ๆนะ คือตอนที่เข้ามาทำข่าวเนี่ยก็เป็นท่านก็ท่านก็รับตำแหน่งเลขาสภาพัฒน์พอดีนะครับ ผมก็ย้ายมาทำข่าวที่ทำเนียบพอดีก็ได้ได้เจอท่านนะครับ เวลาอย่างน้อยเวลาแถลง จี ดี พี นะครับ หรือว่าเวลาท่านมีประชุมเศรษฐกิจนะ เมื่อก่อนนี้ก็ท่านก็จะเป็นให้ให้คอมเมนต์ให้ความเห็นอะไรด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ หลายเรื่องด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับ ก็ในปี ห้าเจ็ด นะครับ มีการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติเกิดขึ้นนะครับ ก็ ท่านอาคมก็ได้รับเลือกให้เป็นสภาสมาชิกนิติบัญญัตินะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ เริ่มเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในช่วงของรัฐบาลคสชนะครับ จากนั้นเนี่ยหนึ่งปีถัดมานะครับ ก็เป็นว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยคือที่เราเห็นนะครับ แผนรถไฟฟ้ารถไฟทางคู่ ต่างๆ มอเตอร์เวย์ต่างๆเนี่ยนะครับ คือทำไว้ในช่วงที่คุณอาคมเนี่ยเป็น เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นเยอะมากนะครับ คือช่วงนั้นเนี่ยคือจากประสบการณ์ที่ท่านเป็นเลขาสภาพัฒน์มานะครับ ท่านก็มีแผนมีอะไรพวกนี้นะครับ ที่อยู่ใน อยู่ในการ ขออนุมัติอยู่นะครับ ท่านก็เห็นอยู่ว่าโครงการไหนมีความสำคัญนะครับ มอเตอร์เวย์กรุงเทพโคราชนะครับ กรุงเทพกาญจนบุรีนะครับ รถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็มามาอนุมัติในสมัยของท่านเนี่ยค่อนข้างเยอะประกอบกับช่วงนั้นนะครับ มีกฎหมายพิเศษนะครับ มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยมันก็ทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยไปได้เร็ว นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ในปี ห้าแปด นะครับ ก็หลังจากเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมสักพักหนึ่งนะครับ ก็หมดสมัยของรัฐบาลนะครับ ทีนี้พอในสมัยประยุทธ์สองนะครับ คือ เอ่อตอนเป็นรัฐมนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็สิ้นสุดไปแล้ว แต่สมัยประยุทธ์ประยุทธ์สองเนี่ยมีปัญหาเรื่องหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่ได้นะครับ คนที่มาเป็นรัฐมนตรีก่อนคุณอาคมเนี่ยก็คือคุณปรีดีดาวฉายนะ ถ้าจำกันได้นะครับ เป็นอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ยี่สิบเอ็ด วันผมจำได้เลย ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยก็ลาออกเลยนะครับ เพราะว่าบอกว่ามีปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ก็พอหลังจากท่านมีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ยก็มีหลายรายชื่อนะครับที่เข้ามาเป็นตัวเต็งว่าการกระทรวงการคลังนะครับในแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณอาคมก็ได้รับการทาบทามนะครับเข้ามาแล้วก็ได้เดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ได้รับการโปรดเกล้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมานะครับก็ท่านก็ แม้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับแต่ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับก็ช่วยดูกฎหมายในทางเศรษฐกิจอยู่นะครับตอนนี้ ส่วนคุณวิรไทสันติประภพนะครับหรือว่าดร.ก้อนะครับ คือดร.ก้อเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่เรียนเก่งมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงประวัติการศึกษานะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยหลายๆคนไม่รู้นะครับวิรไทเนี่ยเป็นชื่อพระราชทานนะครับจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะท่านพระราชทานให้ โดยมีความหมายว่าเอ่อ ความ มีเสรีภาพที่แก้วกล้านะครับก็คือว่าเอ่อมีชื่อที่เป็นชื่อที่มีความหมายที่ดีนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยก็เป็นจริงๆเนี่ยพื้นเพเนี่ยครอบครัวเป็นคนอยุธยานะครับเดี๋ยวผมดูความหมายของคำว่าวิรไทให้อีกทีหนึ่งนะครับวิรไทคือความหมายว่าผู้มีเสรีแก้วกล้านะครับก็อ่านะครับผมจำไม่ผิดนะครับก็ เป็นชื่อที่มีความหมายดีนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยมาเรียนต่อที่กรุงเทพนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอายุห้าสิบห้าปีนะครับในอดีตเนี่ยประวัติการศึกษาคือ เรียนที่กรุงเทพคริสเตียนนะครับแล้วก็สาธิตปทุมวันนะครับจากนั้นเนี่ยก็เรียนเร็วมากนะครับเป็นคนที่ สมัยก่อนมีสอบเทียบนะแล้วก็สอบเทียบไปนะครับสอบจากม สี่ก็ไปม หกเลยนะครับแล้วก็เข้าไปเรียน เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เหมือนกันนะครับก็เป็นรุ่นน้องของรัฐมนตรีอาคมอะนะครับว่าง่ายๆนะครับก็แต่ว่าคนนี้เนี่ยจบเศรษฐศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับได้เหรียญทองด้านวิชาการสี่เหรียญ เก่งเรียนเก่งมากนะครับตลอดเวลาที่เรียนมหาลัยอยู่เนี่ยก็ได้ รับทุนพระราชทานภูมิพลนะครับตลอดระยะเวลาที่เรียนอยู่นะครับแล้วก็เป็นบัณฑิตเศรษฐศาสตร์ในวัยเพียงสิบแปดปีนะครับคือจบปริญญาตรีเนี่ยตั้งแต่สิบแปดอายุสิบแปดนะครับคือโอ้โหนี่ตอนสมัยนี้นะอายุสิบแปดนี่ยังเพิ่งจะเข้าเรียน มหาลัยเองนะครับบางคนยังไม่จบม หกเลยด้วยนะครับ พอได้ได้รับ ปริญญาเศรษฐศาสตร์เสร็จแล้วนะครับก็ได้รับทุนอานันทมหิดลนะครับไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกที่ฮาร์วาร์ดเลยนะครับ แล้วก็จบ การสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับด้วยวัยเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นนะครับก็เป็นด็อกเตอร์ด้านเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับโดยวิทยานิพนธ์ที่ทำเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับถ้าถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะครับก็คือ เป็นคนที่ มีประวัติการศึกษาโดดเด่นนะครับแล้วก็ประวัติการทำงานนั้นก็โดดเด่นนะครับ คือการทำงานของดร.ก้อเนี่ยหลังจากจบจากฮาร์วาร์ดนะครับก็ไปทำงานที่ ไอ เอ็ม เอฟ นะก็ทำเรื่องของการให้คำปรึกษา การทำแผนธุรกิจให้กับประเทศที่เพิ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ เป็นประเทศที่เรียกง่ายๆว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนานะครับ หรือว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาในระดับต้นนะครับ ทีนี้พอทำงานด้านนี้ไปนะครับ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ สี่สิบ นะครับ ดร.ก้อก็ ลาจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ กลับมาช่วยในในประเทศไทย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำได้เนี่ยผมเคยเล่านะถึง สี่ จตุรเทพที่กลับเข้ามาช่วยไทยในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับ ในจำนวนนั้นก็จะมีดร.ก้ออยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีดร.ก้อ ดร.นกนะครับ เศรษฐพุทธนะครับ ซึ่งดร.เศรษฐพุทธเนี่ยก็เป็น เป็น ผู้ว่าแบงก์ชาติต่อจากดร.ก้อนะ ดร.ก้อเนี่ยจะเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติต่อจากอาจารย์ประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับ ก็ท่านก็กลับมาก็มามาทำงานที่ สำนักงานนโยบายเศรษฐกิจการคลังนะครับ มาเป็นผู้อำนวยการ แล้วก็มีบทบาทนะครับในการทำมาตรการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจหลายอย่างนะครับทำระบบสถาบันการเงินนะครับ แล้วก็ใช้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงการมิยาซาวะนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยก็มีเงินช่วยเหลือจากญี่ปุ่นเข้ามานะ ก็ให้กับประเทศไทยก็เอาไปช่วยทำให้เศรษฐกิจหลายๆส่วนนั้นฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ดร.ก้อก็มาทำงานร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ช่วยปฏิรูปองค์กรขนาดใหญ่หลังจากพ้นวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาได้นะครับ ปี ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบหก นะครับ มาทำงานกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้จัดการสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรนะครับ แล้วก็กรรมการต่อมาก็เป็นกรรมการตรวจสอบในหลายบอร์ดของบริษัทเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลดุสิตนะครับ บริษัทการบินไทยนะครับ เซ็นทรัลพัฒนา นะครับ แล้วก็ Education จำกัดนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ทางด้านภาครัฐ และก็เอกชนนะครับ ต่อมานะครับวันที่ ยี่สิบ อ่าไม่ใช่ครับ วันที่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็เป็นได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เมื่อช่วงต้นนี้ผมบอกว่าเป็นคนที่ สิบแปด นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยจริงๆเป็นคนที่ ยี่สิบ นะครับ อาจารย์ประสานเป็นคนที่ สิบเก้า นะครับ ก็ ดร.ก้อก็เป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนที่ ยี่สิบ นะครับ และตอนนี้นั้นมีชื่อที่อาจจะได้เสนอชื่อเป็นประธานบอร์ด แบงก์ชาตินะครับ ก็หลายๆคนนะครับ ก็จะบอกว่าทั้งสองคนนั้นมีความเหมาะสมอย่างมากนะครับ ที่จะได้มาเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ ทุกคนนั้นรู้สึกว่าไม่อยากให้การเมืองนั้นเข้าไปเข้าไปแทรกแซงแบงก์ชาตินะครับ คือสองคนนี้เป็นใครก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องดูข้อเสนอจากกระทรวงการคลังด้วยนะว่าเสนอใครเข้ามานะครับ เพราะว่าจะมีแรงส่งจากทางการเมือง เข้ามาเหมือนกันนะครับ ทีนี้ทั้งสองคนนี้นะครับ คือคนใดคนหนึ่งเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติก็ได้นะ แต่ว่าในแวดวงที่คุยกันนะครับ เอ่อถ้าอยากถ้าบอกว่าอยากได้ใครเป็นนายกนะครับตอนนี้ก็มีชื่อของดอกเตอร์วิรไทนะครับที่จะเข้ามาว่าอยากจะให้มาเป็นนายกในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แต่ว่าดอกเตอร์วิรไทเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่กับพรรคการเมืองนะครับไม่ได้อยู่สังกัดพรรคการเมืองไหนตามรัฐธรรมนูญเนี้ย คนที่จะเป็นนายกได้เนี่ยจะต้องเป็นแคนดิเดตที่เสนอชื่อจากพรรคการเมืองเข้ามานะครับดอกเตอร์วิรไทเนี่ยถ้าจะมาเป็นนายกได้นะครับแบบความฝันของหลายๆคนเนี่ยบอกว่าคนนี้เหมาะนะครับก็คือต้องเป็นสถานการณ์พิเศษจริงๆนะครับคือต้องมีการประกาศงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรานะครับซึ่งถ้ามันจะไปถึงสถานการณ์แบบนั้นนะโอ้โหมันก็คงมีวิกฤตหลายอย่างนะครับเกิดขึ้นกับประเทศไทยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยลุ้นก่อนแล้วกันนะครับว่าชื่อของประธานบอร์ดแบงก์ชาตินั้นจะเป็น คุณอาคมหรือว่าจะเป็นดอกเตอร์วิรไทตามที่มีกระแสข่าวหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นคนอื่นที่เสนอชื่อมาโดยกระทรวงการคลัง หรืออาจจะมีชื่อคนอื่นนะครับที่จะเสนอเข้ามาอีก สอดแทรกแทนสองคนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ข่าวที่ออกมาตอนนี้เป็นข่าวที่ยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่ามีชื่อทั้งสองคนนี้จริงๆแต่ว่า ชื่อทั้งสองคนนี้ถ้าเข้ามาก็ได้รับการยอมรับนะครับจากทุกฝ่ายอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับ ว่าที่ประธานบอร์ดแบงก์ชาติลองแสดงความคิดเห็นไว้ได้นะครับซึ่งการคัดเลือกนั้นใช้เวลายาวนานเหลือเกินนะครับตอนนี้เข้าเดือนสู่เดือนที่ห้าแล้วนะครับยังไม่ได้ประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่คุณปรเมธีวิมลศิริก็พ้นจากการรักษาการไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ด้วยครับเพราะเราอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ